สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็นำสร้อยคอนะคะ น้ำหนัก1สลึงนะคะ แบบแต่งข้างแบบต่างๆมาให้ชมกันนะคะ นี่นะคะก็จะมีลายประมาณนี้นะคะ ถ้าลายอื่นก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบตันนะคะ ตัวเส้นแบบตัน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ลายแรกกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นลายโซ่ทุบนะคะ น้ำหนัก1สลึงแต่งข้างด้วยดาวนะคะ แล้วก็จะมีดาวแต่งข้าง3ดวงเลย นะคะ ตัวสร้อยจะเป็นลายโซ่ทุบตันนะคะ ความยาวเส้นนี้จะอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ 18 นิ้ว ลายนี้ก็สวยงามนะคะ จะเสริมใส่กับสร้อยพระจี้พระก็ได้นะคะ น้ำหนัก1สลึงค่ะ สนใจสามารถสั่งซื้อได้นะคะ ที่ Line แอดวิริยะ2002 ได้เลยนะคะ มาดูต่อกันที่ลายโซ่ทุบลายที่2นะคะ อันนี้ก็จะแตกต่างกันที่ตุ้มนะคะ อันนี้ตัวตุ้มนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นตุ้มใหญ่กลมๆตัดลวดลายนะคะ แล้วก็ตุ้มอีก2ตุ้มนะคะ ก็จะเป็นตุ้มเงานะคะ ก็จะมีแต่งตุ้มด้านข้างนะคะ ตัวเส้นก็จะเป็นลายโซ่ทุบแบบตันนะคะ ความยาวก็จะใกล้ๆเคียงกันเลยนะคะ เส้นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 17-18 นิ้วนะคะ มาดูต่อกันที่ลายที่3นะคะ ตัวเส้นจะเป็นลายโซ่ทุบตันเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีตุ้มกลมนะคะ แบบเงานะคะ คั่นอยู่นะคะ มีอยู่4ตุ้มด้วยกันนะคะ ตัวเส้นนะคะ เส้นนี้ตันนะคะ ทนแข็งแรงค่ะ น้ำหนัก1สลึง ถ้าสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ดูแบบต่อมากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายโซ่ทุบเหมือนกันนะคะ ที่ตัวเส้น ด้านข้างจะมีคั่นปล้องนะคะ คั่นปล้องตัดลวดลายสวยงามเลยนะคะ น้ำหนัก1สลึงเท่ากันเลยจ้า ความยาวเส้นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ18นิ้วนะคะ อันนี้สำหรับเอาใจสาวๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับสาวๆที่ชอบงานแนวลงยานะคะ อันนี้ก็จะมีคั่นตุ้มเหมือนกัน ตัวเส้นเป็นลายโซ่ทุบนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงและตันนะคะ ความยาวเส้นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ17นิ้วนะคะ 17 นิ้วก็จะล่นขึ้นมานิดนึง สั้นขึ้นมานิดหน่อยนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบความยาวยาวมากอย่างเงี้ยก็แนะนำเส้นนี้ก็สวยงามนะคะ มาดูต่อกันที่เส้นตันนะคะ ลายนี้จะเป็นลายสี่เสาตันนะคะ แล้วก็จะมีคั่นตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นคั่นปล้องตรงกลางตัดลวดลายสวยงามมากๆเลยนะคะ ความยาวสำหรับ1สลึงส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 17-18 นิ้วนะคะ ก็จะยาวกำลังพอดีนะคะ จะเสริมใส่จี้ด้วยก็ได้นะคะ จะเป็นจี้พระองค์เล็กๆก็ได้นะคะ เป็นจี้พระกรอบทององค์เล็กๆก็ได้นะคะ ที่ร้านก็มีจำนวนเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจจี้พระด้วยก็สอบถามได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นลายสี่เสาตันเหมือนกันนะคะ คั่นตุ้มกลมนะคะ ตุ้มกลมเล็กๆสองข้างนะคะ ขนาดก็กำลังน่ารักนะคะ อันนี้ก็ห้อยจี้พระกำลังน่ารักเลยนะคะ ความยาวเส้นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 17-18 นิ้วนะคะ 1 สลึงนะคะ ราคาตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นราคาวันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณนะคะ 7,300 นะคะ ราคาที่แจ้งนะคะจะเป็นราคานะวันที่ 12 กรกฎาคมนะคะนะวันที่ถ่ายวิดีโออยู่นะคะ ในบรรดาสร้อยคอนะคะ 7 แบบ 7 ลวดลายนี้นะคะ ชอบลายไหนที่สุดไหนลองพิมพ์โหวตเข้ามาหน่อยนะคะ นี่นะคะ เรียง1ถึง2 3 4 5 6 7 นี่นะคะ ชอบแบบไหนนะคะ ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกเอ็มไว้ได้นะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ